ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ นี่ก็ จะพามาดูวิธีการต่อ ตัวที่ชาร์จ USB ครับตัวนี้ เข้ากับสวิตช์กุญแจ ทำไมถึงต้องต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจครับคือ ถ้าเราต่อธรรมดาเข้ากับขั้วแบตใช่ไหมครับแล้วมีสวิตช์อันนึง แล้วมีคนมือดีไปเปิดสวิตช์ของเราทิ้งไว้ แบตเราก็จะหมด เราก็เลยต้อง วิธีคือต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจ แล้วก็ อีกแล้วก็ใช้สวิตช์คอมต่อกับ USB อีกทีหนึ่ง โดยผมจะอธิบายง่ายๆคือ นี่คือสวิตช์นี่คือปลั๊กสวิตช์กุญแจ คืออันนี้จะเป็นของ Sonic นะครับเป็นตระกูล Honda จะใช้สีเดียวกันคือ ตัวปลั๊กสีแดงจะเป็นไฟเข้า คือเข้าสวิตช์ แล้วก็ตัวเส้นสีดำจะเป็นไฟออก โดยเราจะใช้ ไฟบวกของที่ชาร์จคือสายสีเหลือง มาต่อเข้ากับ มาพ่วงเข้ากับสายสีดำ ของสวิตช์กุญแจ แล้วก็ กาวลงที่โครงก็ได้ลงที่แบตเตอรี่แบบนี้ก็ได้ แค่นั้นครับ ไอของยามาฮ่าของยี่ห้ออื่นผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นสายสีไหน ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูครับเนี่ยครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ครับ ไฟก็จะวิ่งเข้า ครับปิดก็ปิด เอาง่ายๆครับคือ คือสายกาวเนี่ยต่อเข้ากับแบต สายสีเหลืองหรือสายสายไฟ ต่อเข้ากับสายสีดำตรงสวิตช์กุญแจ ของ รถนะครับแค่นี้จบครับ หรือใครจะเอาแบบ สวิตช์มาคร่อมอีกทีหนึ่งก็คือ เอาสวิตช์มาคร่อมระหว่างสายนี้เลยคือสายไฟ ต่อเข้ากับ ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจแล้วก็ตัดแล้วก็เอาสวิตช์มาคร่อม หรือใครกลัว กลัว ช็อตกลัวอะไรก็เอาฟิวส์ มาใส่ เข้าไปเลยก็ได้